ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาว ROM กันอีกครั้งนะฮะ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่อง Wansaor นะครับ ก็วันนี้ เพื่อนๆที่เล่นด้วยระบบปฏิบัติการ iOS นะครับจะมีปัญหามาก คือหนึ่งเลยเรื่องของเวลา บนแมปนะครับ ทางมุมขวาบน ตอนนี้ของผมก็ สี่ทุ่มสิบ นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนี่นะฮะ ตีห้าสิบ นะครับ ก็ห่างกันไกลอยู่นะ มันอิงจากเวลาประเทศอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็นี่ฮะ เวลากดแชทแล้วก็จะบั๊กอย่างนี้นะ และพอปิดไปปุ๊บ ได้เฉยวะตอนแรกไม่ได้ที่จะบอกก็คือตอนนี้ iOS มีปัญหานะครับก็จะบั๊กนิดหน่อย บั๊กเรื่องเวลาเรื่องแชท แล้วก็ เรื่อง เปลี่ยนตัวนะครับ ฟาร์มออฟไลน์ก็เช่นกัน เวลาเราตั้งค่า ไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วเราตั้งเวลาปุ๊บ นั่นแหละ มันจะค้างนะครับ ซึ่งเราต้องกดไอ้ปุ่มโฮมออกมาเองนะ แต่วันนี้ นะครับผมมีวิธีแก้นะ สำหรับ เพื่อนๆที่ใช้ iOS อยู่ก็คงประสบปัญหานี้เช่นกันวิธีแก้ก็ง่ายๆครับ เปลี่ยนภาษาฮะเปลี่ยนภาษาของเครื่องนะครับ ให้เพื่อนไปที่ นี่ครับรูปเฟืองในเครื่องเรานะครับ ทั่วไปฮะ ภาษาและภูมิภาคครับ แล้วก็เนี่ยด้านบนสุดนะครับเปลี่ยนภาษาของ iPhone เนี่ย ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดู นะครับเดี๋ยวปิดคลิปก่อนเดี๋ยวตัดใหม่นะครับ ไป
A few moments later.
ครับก็เปลี่ยนภาษาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เรามาดูกันว่าเวลามันเปลี่ยนไหม นี่ครับ ตรงแผนที่ผมนะตอนนี้เวลาเป็น ตีห้าสิบห้า แล้วซึ่งก็นี่นะฮะตรงกับเครื่อง นะครับ ตีห้าสิบหก ตีห้าสิบหก เหมือนกันตรงแล้วนะ เพื่อนๆก็ลองกดแชทดูนะครับ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ แล้วก็เปลี่ยนตัวนะครับจะเปลี่ยนให้ดูเลย ให้ดูว่ามันเหมือนเดิม นี่เห็นไหมโหลดแล้วไม่ค้างแล้วนะครับ ก็ โหลดตัวกันสักครู่นะครับ นี่ครับได้แล้วนะฮะ ไม่ค้างไม่อะไรเลยนะครับ ก็ใช้อย่างนี้กันไปก่อนนะฮะ จนกว่าผู้พัฒนาเกมเขาจะแก้ไขให้เรานะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษ หรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ทำใจหน่อยฮะใช้ไปก่อน นะครับถือว่าเป็นการฝึกภาษาในตัวนะ ครับก็ยังไงวันนี้ ก็ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะฮะ ก็ฝากบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรนั้น ก็ยังนึกไม่ออก <laughs> ก็ติดตามกันนะครับบ๊ายบาย